ถ้าผมบอกคุณว่า มีข่าวลือว่าประเทศลาวอาจครอบครองเครื่องบินรบ Su-30 คุณจะเชื่อหรือไม่ เครื่องบินขับไล่ระดับเดียวกับที่ใช้ในสงครามจริง เครื่องบินที่สามารถเปลี่ยนดุลอำนาจทางอากาศได้ทั้งภูมิภาค แต่คำถามสำคัญคือ ลาวจำเป็นต้องมีมันจริงหรือ หรือทั้งหมดเป็นเพียงเกมข่าว เกมการเมือง และเกมอำนาจ วันนี้เราจะพาคุณแยกข่าวลือออกจากความจริง และพาคุณมองลึกไปกว่านั้น เพราะบางครั้งข่าวลือหนึ่งข่าว อาจดังยิ่งกว่าเสียงเครื่องบินรบทั้งฝูง ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีข่าวลือหนึ่งที่ถูกพูดถึงเป็นระยะ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สนใจด้านความมั่นคงและการทหารในภูมิภาคอาเซียน ข่าวลือนั้นคือ ประเทศลาวอาจมีแผนจัดหาเครื่องบินขับไล่ Su-30 จากรัสเซีย คำถามคือ ข่าวนี้จริงหรือไม่ ลาวจำเป็นต้องมีเครื่องบินรบระดับนี้หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดขึ้นจริงจะส่งผลอะไรต่อภูมิภาคของเรา วันนี้เราจะมาคุยกันแบบรอบด้าน แยกข่าวลือออกจากความจริง และมองลึกไปถึงเบื้องหลังทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่มาของข่าวลือ Su-30 กับลาว ข่าวลือเกี่ยวกับ Su-30 ในลาวไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่มีที่มาหลักๆ จาก 3 ปัจจัย 1. ลาวมีความร่วมมือทางทหารกับรัสเซียมายาวนาน ตั้งแต่ยุคสหภาพโซเวียต ทั้งด้านการฝึก การศึกษา และยุทโธปกรณ์ 2. กองทัพอากาศลาวเคยใช้อากาศยานจากรัสเซียและโซเวียต เช่น L-39 Albatros ซึ่งทำให้หลายคนเชื่อว่า ถ้าจะขยับก็ต้องขยับไปทางรัสเซีย 3. ในช่วงที่หลายประเทศในอาเซียนพัฒนาอาวุธสมัยใหม่ทำให้เกิดการคาดเดาว่า ลาวอาจต้องการอัปเกรดภาพลักษณ์ด้านความมั่นคง แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่มีเอกสารทางการ ไม่มีสัญญา และไม่มีการยืนยันจากรัฐบาลลาว Su-30 คือเครื่องบินแบบไหน Su-30 เป็นเครื่องบินขับไล่แบบหนัก พัฒนาโดยบริษัทซูคอยของรัสเซีย จุดเด่นคือ บินได้ไกล บรรทุกอาวุธได้จำนวนมาก ทำภารกิจได้ทั้งรบทางอากาศ และโจมตีภาคพื้น มีเรดาร์และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ประเทศที่ใช้ Su-30 เช่น อินเดีย เวียดนาม จีน มาเลเซีย แต่สิ่งสำคัญคือ Su-30 ไม่ใช่แค่ซื้อมาแล้วบินได้เลย มันต้องใช้นักบินที่ผ่านการฝึกขั้นสูง ช่างซ่อมเฉพาะทาง งบประมาณบำรุงรักษาจำนวนมาก โครงสร้างพื้นฐานด้านฐานทัพ ลาวจำเป็นต้องมี Su-30 หรือไม่ ถ้ามองตามหลักความมั่นคง ลาวเป็นประเทศที่ไม่มีศัตรูทางทหารโดยตรง ไม่มีข้อพิพาทชายแดนรุนแรง ใช้นโยบายต่างประเทศแบบสมดุลและเป็นมิตร ภารกิจหลักของกองทัพอากาศลาวในปัจจุบันคือ ลาดตระเวน ฝึกนักบิน ภารกิจด้านความมั่นคงภายใน การช่วยเหลือประชาชน ซึ่งเครื่องบินระดับ Su-30 ถือว่าเกินความจำเป็นในเชิงยุทธศาสตร์ หากลาวจะลงทุนจริง การพัฒนาเรดาร์ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ หรือเครื่องบินฝึกขั้นสูง อาจให้ผลคุ้มค่ามากกว่า มุมมองภูมิรัฐศาสตร์ ข่าวลือ Su-30 กับลาวจึงสำคัญ ไม่ใช่เรื่องเครื่องบินอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องสัญญาณทางการเมือง การถูกโยงชื่อกับ Su-30 ช่วยสะท้อนว่า ลาวยังคงมีความสัมพันธ์กับรัสเซีย แม้โลกจะเปลี่ยนแปลง ในขณะเดียวกัน ลาวก็ยังรักษาสมดุลกับจีน เวียดนาม และประเทศอาเซียนอื่น ๆ ดังนั้นการปล่อยให้ข่าวลือมีชีวิตอยู่ อาจเป็นเครื่องมือทางการทูตอย่างหนึ่ง โดยไม่จำเป็นต้องซื้อจริง จนถึงวันนี้ยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าลาวจะจัดหา Su-30 จริง ข่าวที่ปรากฏส่วนใหญ่เป็นการวิเคราะห์ การคาดเดา และการตีความจากความสัมพันธ์ในอดีต Su-30 เป็นเครื่องบินที่ทรงพลัง แต่ไม่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจของลาวในปัจจุบัน สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือ ข่าวลือเหล่านี้สะท้อนบทบาทของลาวในเวทีภูมิรัฐศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างชัดเจน สุดท้าย บางครั้งข่าวลือก็สำคัญไม่แพ้กับความจริง เพราะมันบอกเราว่า โลกกำลังมองประเทศเล็กๆ อย่างลาวอย่างไร หลังจากฟังมาทั้งหมด เราอาจยังไม่รู้คำตอบที่ชัดเจนว่าลาวจะมี Su-30 หรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ ข่าวลือเรื่องนี้ทำให้ทั้งภูมิภาคต้องหันมามองประเทศเล็กๆ ประเทศหนึ่ง ด้วยสายตาที่จริงจังขึ้น ในโลกของภูมิรัฐศาสตร์ บางครั้งอาวุธที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่เครื่องบินรบ แต่คือภาพลักษณ์และการรับรู้ แล้วคุณล่ะ คิดว่านี่คือแค่ข่าวลือ หรือคือสัญญาณของบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น พบกันต่อหน้า เพราะโลกใบนี้ยังมีเรื่องที่ถูกซ่อนไว้อีกมาก